งานคือเงินเงินคืองานไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องลูกสาวหล่า Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการทำงานของชาวสวนแตงกวากันนะคะ ช่วงนี้แตงกวากำลังโตสวยเลยค่ะ แตงออกใหม่ลูกก็จะตรงสวยแต่ก็สั้นค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหนีบกิ๊บกันนะคะ แล้วก็เด็ดแหนงทำความสะอาดต้นแตงกวากันค่ะ แหนงแบบนี้คือเด็ดออกเลย ปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ กินปุ๋ยเปลืองปุ๋ยไปเปล่าๆนะคะ ก็ลงทำงานตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ใช้โคมไฟหัวไฟนะคะ ไว้ส่องให้แสงสว่าง ไม่งั้นมองไม่เห็นค่ะ อันนี้ก็คือแตงกวาลูกพอดีเก็บเลย ลูกสาวหล่าอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะสวนนี้จะเป็นสวนแตงกวาที่ปลูกในโรงเรือนค่ะ ปลูกได้ทั้งปีเลยค่ะ ทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวปลูกได้หมดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ อากาศหนาวเย็นก็สามารถปลูกได้ค่ะ ข้างนอกอากาศหนาวเย็นติดลบหิมะตกก็ไม่มีผลแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าโรงเรือนนี้คลุมด้วยผ้ายางทั้งหมด 2 ชั้น ตามด้วยผ้าห่มหนาๆอีก 1 ชั้นค่ะ แล้วก็นี่เลยท่อส่งลมร้อน เป็นเครื่องส่งลมร้อนอัตโนมัติค่ะ เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเครื่องก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ ส่งลมร้อนไปตามท่อต่างๆนี้นะคะ ที่เห็นพองๆอยู่นี่คือเครื่องกำลังทำงานอยู่ ลมก็จะออกมาตามรูเล็กๆเนี่ยค่ะ ทำไปทำมาพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วค่ะ เป็นสัญญาณบอกการเริ่มต้นวันใหม่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเกิดเป็นคนหรือว่าเกิดเป็นสัตว์นะคะ ก็ต้องทำมาหากินกันทั้งนั้น ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อปากท้องเพื่อการเอาชีวิตรอด เราก็เช่นกันค่ะ สู้ต่อไปค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนขายแรงทุกๆท่านนะคะสำหรับหน้างานของเราในวันนี้ก็จะเป็นการหนีบกิ๊บต้นแตงกวาค่ะ ที่เห็นดำๆนี้นะคะเขาเรียกว่ากิ๊บค่ะ ต้นแตงกวา1ต้นจะมีเชือก1เส้นแล้วก็กิ๊บ2ตัวค่ะ กิ๊บนี้จะช่วยพยุงต้นแตงกวาไม่ให้เขาล้มค่ะ ระยะห่างระหว่างกิ๊บ2ตัวก็อยู่ที่ประมาณ3ใบค่ะ หรือว่าประมาณ1คืบครึ่ง เป็นระยะห่างที่เหมาะสมนะคะ ระยะนี้จะช่วยรับน้ำหนักของลูกแตงกวาได้ดีค่ะ ถ้าเราหนีบใกล้เกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ หนีบห่างเกินไปก็ไม่ดีอีกค่ะ ดังนั้นควรเว้นระยะห่างให้พอดีค่ะ หนีบเสร็จแล้วก็ต้องเด็ดหนวดแล้วก็เด็ดแขนงของเขาทิ้งด้วยนะคะ ให้เหลือไว้ตั้งแต่ลูกกับใบค่ะ ลูกแตงกวาลูกแรกที่เราจะเอาไว้ก็คือลูกที่ 7 ค่ะนับจากใบข้างล่างขึ้นมานะคะ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าลูกแตงกวาลูกแรกที่ออกมาเนี่ยเขาจะอ้วนแล้วก็สั้นค่ะ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเอง ถ้าเราเก็บขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เขาจะยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเด็ดทิ้งก็ได้นะคะ เก็บตั้งแต่ลูกแรกเลยก็ได้ค่ะ แต่ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องคุณภาพมากๆเลยนะคะ ถ้ามันไม่ได้ขนาดไม่ได้ไซส์ตามที่ตลาดเขาต้องการนะมันก็จะขายไม่ได้ราคาค่ะ ต้องสวยต้องเป๊ะเข้าไว้ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ